เทคนิคการตั้งชื่อหัวข้อเรื่องให้ท่านไป search หาครับ หนึ่งก็คือ ไป search หาเว็บไซต์ที่ท่านสนใจหัวข้อ นะครับบวก keyword ที่ท่านผมถามท่านเมื่อกี้ ว่ามีใครชาวบ้านเขาทำกันไหม สอง ค้นหาข้อมูล keyword ในบทความทางวิจัย นะครับให้ท่านหามาอ่านนะครับสาม นำคำศัพท์ที่ท่านต้องการเนี่ยคุยกับผู้เชี่ยวชาญ เช่นผมเป็นต้นอะไรเงี้ยถ้ามาลองถามดูว่าโอเคไหมหัวข้อนี้ดีไหม สี่ นำ keyword ไปตรวจสอบหาไอเดียคำศัพท์ นะครับว่ามันมีบทคัดย่อใครที่เขียนแล้วมันน่าเชื่อถือไหมนะครับ สุดท้ายค้นหางานวิจัยมาเปรียบเทียบสักห้าเล่มถึงสิบเล่ม ว่าไอ้เทรนด์ที่ท่านต้องการอ่ะมันใช่ตามที่ท่านต้องการจริงไหม ถ้าเขาทำมาแล้วสิบปี ไม่แนะนำ ต้องทำมาแล้วไม่เกินห้าปี ควรจะเอามาใช้ได้ เพราะนั้นงานวิจัยที่ท่านจะหาในสิบในห้าข้อนี้ ไม่ควรเกินห้าปี หกสาม หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ไม่ควรต่ำกว่าปีหกศูนย์ณเวลานี้ เทรนด์ที่ท่านสนใจ โอเคไหมครับ ถ้าเป็นฝรั่งก็ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้าไม่เกินปีสองพันสิบห้า นะครับทริคในการหาหัวข้อวิจัยนะ อ่า search ตามนี้ก็ได้ครับผมมีเทคนิคให้นะครับ search ตามนี้เลย